ครับ
อืม ถุงเงินเล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยลูก เอฟ ซี เขาอยากฟังเสียงถุงเงิน
ครับ ครับทุกทุกคนนะ
นะครับ
ถุงเงินจะคุยให้ฟัง
อืม
ต้องเสียใจนะ เดี๋ยวถุงเงินให้ใหม่
อืม
ค่อยเอาใหม่นะ ถุงเงิน รู้ว่ามันออกอ่ะโอ้บรรดาถ้าให้ ไม่คิ้วเลย
อืม
ไม่ส่งเงินก็ไม่ได้ไม่ช่วยกันเลย
อืม
ให้ก็ไม่ถูกทีหลังไม่ห้าเอาให้แล้ว
อืม
ต้องบอกนะทีหลังนะถ้าบอกไม่ให้ไม่ถูกอ่ะ
อืม
ทีหลังของเงินบอก ให้ไม่ถูกก็ต้องให้เลยนะ
อืม
ของเงินว่าปู่พญานาค
อืม อ๋อ
ของเงินลงไปว่าเลย
เหรอ
ครับ แล้วทู่ของเงินตกต้นไม้เลย
อืม
ต้นไม้ยังถูกดีกว่านะ
อืม
พ่อรู้ไหมอ่ะที่มะม่วงสามลูกน่ะ
อืม
ที่ที่ไปจับลงมาน่ะ
อืม
สามลูกตกลงมาเห็นไหมน่ะ
อืม
พ่อไหวไม่เอานะมัน เจ็ดสามนะ
อืมก็มีมะม่วงสามลูกมันอะไรเจ็ดนะลูกพ่อก็ไม่รู้
เจ็ดเจ็ด พ่อไหวไม่คิดเดี๋ยวสามลูก ยายก็จะให้สี่ลูกของมันบอกไม่เอาพอแล้ว
อืม
แค่สามลูกก็พอ
อืม
ก็จับมันก็เจ็ดแล้วนะพ่อนะ
อืม
มันก็เจ็ดสามนะพ่อนะ
อืม
ที่บอกเจ็ดสามไม่ใช่หรอ
อืม
ก็บอกแล้วไง ก็บอกยายเขาจะให้สี่ลูกผมบอกไม่เอาพอแล้วว่าแค่สามลูกพอ
อืม
ให้ตรงๆก็มันตกลงมาข้างล่างไงพ่อไหว
อืม
ก็ให้มะม่วงสามลูกสามลูกไม่เอา
อืม ไม่รู้มะม่วงมันเป็นอะไรพ่อกับมะม่วงก็เป็นมะม่วง
มันก็สามอยู่แล้วนะ
มันก็เป็นสามอยู่แล้วแต่เจ็ดมาจากไหนล่ะลูก
เจ็ดก็จับลงมาไง ตาเขาสอยนะ
อืม
สอยมันก็เจ็บอยู่แล้ว
อืม
พ่อก็ไม่รู้
ไม่รู้ตีไม่เป็นลูก
ก็คนก็ มันก็ ไปกัน
อืม
ก็จับตาเขาจับ ไม้สอยนะ
อืม
จับมันก็เจ็บแล้วนะจับนะ
อืมไม่รู้แล้วถุงเงินก็ไปบอกศูนย์ห้าสามเนาะ พ่อก็
ก็ศูนย์ห้าสามก็
อืม
เลข เลขปู่ก็ให้นะปู่กว้าง
อืมก็ อืมปู่พญานาคให้มา
ปู่พญานาคให้ขึ้นมาให้ไม่เนียน
อืม
ให้ก็ไม่ไม่ตรงกัน
อืม มันก็ไม่ตรงกันพ่อก็ติดไปตีมะม่วงพ่อก็
ถงเงินถงเงินให้ตกต้นไม้น่ะ
อืม
มันก็บอกตกต้นไม้
อืม
แม่ถงเงินชอบตกตกต้นไม้ตกเตียงอย่างนี้มันชอบออกก็
อืม อืม
ไข่มดแดงก็ไปเจ็ดแล้วน่ะ
อืม
มันก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอ่ะ
อืม
ก็เลขที่ตกต้นม่วงอ่ะ ที่เดียวไข่มดแดงสามรังอ่ะนะ
อืม
แล้วก็ไข่มดแดงก็แตกมันก็ตกลงมาของมันก็กอดผีเสื้อไง
อืม
มันก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วยพี่หนุ่ม
อืม
ไม่มีใครช่วยถุงเงินสักคน
อ้าววันนี้ถุงเงินไม่ได้ไปนั่งสมาธิบ่ลูก
ไม่ไปไปส่งย่าไง
อืมวันนี้วันพระนะสิบห้าค่ำนะลูก
ไม่ได้ไปไปส่งย่าไปอยู่บ้านแม่เนียง
อืม
ให้ย่าไปอยู่บ้านแม่เนียงก่อน
อืม
บ้านเราไปอยู่ไม่ได้ไม่มีอะไรย่าบอก
อืม
น้ำอะไรก็มีอะไรก็ไม่มี
อืม
อะไรก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี แม่เนียงก็เลยบอกไปอยู่บ้านเนียงไป อยู่รอจนบ้านเสร็จมันจะอยู่นู่นก็อยู่เลย แม่เนียงบอก
อืม
ไม่มีใครอยู่แล้ว บ้านเสร็จก็ไปอยู่ไม่จะอยู่ที่นู่นก็อยู่แล้วแต่แม่จะอยู่พ่ออยู่ยังไงก็อยู่
อืม
มากันอยู่นู่นแหละ ดูนาให้หน่อย แม่เนียงบอก บ้านเสร็จก็ไปอยู่ก็ได้นี่ยังไง แล้วแต่แม่เนียงว่า อยู่ไหนก็อยู่ตามใจไม่ว่าใครทั้งนั้นเลย แม่เนียงว่า หนุ่มก็เลยบอกเดี๋ยวผมจะไปส่งย่ากับของเงิน กับถุงเงินถุงเงินก็ไม่อยากอยู่บ้านแม่เนียง
อืม
คิดถึงถุงเงินอีก ไปตามของเงิน พูดยาก นี่คือ อย่านี่นะอย่าเสียใจนะ
อืม
ที่ถุงเงินไม่ให้ถูกอ่ะ
งวดนี้เอฟ
รู้ไหม
ถุงเงินก็ให้ตรงๆเลยไม่ต้องให้หลายตัวลูก
ของเงินกำลัง
อืม อืมนั่งสมาธิดีๆเอาให้เอาตัวถูกๆมันออกมาแค่นั้นเองลูกให้มันถูกทุกตัวแค่นั้นเอง
เดี๋ยวของเงินก่อน เดี๋ยวถุงเงินก็
อืม
นั่งก่อน
บอกแต่ตัวที่มันถูกแล้วตัวที่มันไม่ถูกก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันลูก
จะยังไม่บอก ผมจะเอา นั่งอยู่ก็ไหว
อืม
นั่งอยู่ยังไม่ได้
เออก็มันได้ถึงบอกแต่ลูก
นะ
ให้มันได้ก่อนถึงบอก
ก็ ก็อย่าเป็นถุงเงินถุงเงินจะเล่าให้ฟัง
อืมว่า
ถุงเงินก็คิดถึงทุกคน
อืม
ว่าถุงเงินจะคุยเล่นด้วยนะ ว่าฟังถุงเงินถุงเงินจะคุยให้พาเล่น
อืม อืม
ถุงเงินไปวันนี้รู้ไหมถุงเงินไป ไปไปส่งส่งย่ากลับมา
อืม
แล้วผมก็นอนใช่ไหม
อืม
ง่วงผมเหนื่อยนะ ผมก็นอน ไปของยากกลับมาผมก็นอนเหนื่อย นอนฝันนะ
อืม
รู้ไหม ถุงเงินฝันว่าไง
ทำไงลูก
มีพี่ถามไหม
อืม
ถุงเงินฝันว่าเงินขี่รถไหวไป
อืม
ขี่รถไหวไปปู่ศรี
อืม
ถุงเงินขี่รถไปหาปู่ศรีปู่ศรีบอกไอ้จุกมาทำไม
อืม
ผมมาหาปู่ไง ผมมาทีนึงแล้วนะกับพ่อกับแม่ผมน่ะ
อืม
ปู่ศรีว่างี้ปู่ศรีแกก็สั่งให้เท้ามาหาถุงเงิน
อืม
เงินก็เลยเดินไปหาท่าน เดินไปแกก็เอามือลูบหัวถุงเงินไอ้จุกมาทำไม
อืม
มาทีนึงแล้วนี่ ผมมาขอหวยกับตานี่นะ ยังไม่ได้ อืม มันใกล้ๆค่อยให้พ่อมาเอา
อืม
แกว่า
อืม
ให้บอกก่อนได้ไหมล่ะบอกของเงินก่อนได้ไหมตา ตาเขายังไม่ให้ บอกเราพร้อมกันไปเลย ไปทำไมไอ้จุก มาของเงินไอ้จุก
อืม
มาทำไม ก็บอกของเงินจะมาเรียกกับปู่ไง ของปู่ออกไม่ใช่เหรอแม่มันได้ไหม แม่ได้อยู่ไม่ได้เยอะ ของเงินก็บอก
อืม
แล้วห้ากุมารก็ชวนถุงเงินไป อันนี้นะพ่อ
ไปไหนลูก
ไปเซนระยอง
อืม
ไปอีกแล้วเซนระยองผมไม่ไป
อืม
ผมไม่ไปผมบอกไม่ไปนะ ถ้าไปนะไม่ไม่ให้เล่นด้วยนะจะไม่ให้มาหานะ
อืม
ก็เลยฟังถุงเงินเขาไม่ไป
อืม
ไปทำไม ต้องไปนะ ไปแล้วก็ไม่ได้
อืม
ผมก็เหนื่อย ถุงเงินว่า บางทีคนหนึ่งก็โทรมา
อืม แล้วถุงเงินได้ลงไปหาปู่พญานาคไหมลูก
ก็ลงไปต่อว่าเมื่อวานไง
อ๋อ
ลงไปแล้วขึ้นมาแล้ว
อืม
ไปต่อว่าให้เลขก็ไม่ถูก
อืม
ว่ามันถูก ให้ก็ไม่ถูก
อืม
ทีหลังไม่เอาแล้วนะไม่ให้เอาแล้วนะ เอาให้ก็ไม่ถูกสู้ถุงเงินไปได้
อืม
ถุงเงินว่า ไอ้จุก ปู่ดำว่า
อืม
จะพูดทำไม เพราะว่าถุงเงิน
อืม
ปู่ดำ
อืม
พูดไปทำไม ไอ้จุกพูดอะไร เออ เดี๋ยวผมยังไม่บอก ให้มันอีกสักหน่อยก่อนมันไปนั่งสมาธิก่อน
อืม
มันยังไม่ไปนั่ง
อืมถุงเงินตอนนี้ถ้าเข้าไปที่เอ่อกองสลากถุงเงินต้องไปเรียงเอาไว้นะลูก เรียงตัวที่ตัวตัวถุงเงิน
ไปไม่ถูกเลยพ่ออย่าไปเอาเลยกองสลากไป
ก็ถุงเงินไม่ดูตรงมันเรียงไหมลูก
เขาเรียงแต่ว่าผมเงินไปเขาก็ทำใหม่
อืม
มันหมุนนะพ่อ
อืม
เขาจับแล้วมันเรียงเขามาใส่อันนี้หมุนไง
อืม
มันมองไม่เห็นเนี่ย
อืม
ไปกลางคืนนั่นไม่ใช่กลางวัน
อืม
กลางวันน่ะมันเห็นชัดมันไม่ใช่กลางคืน
อืม
กลางคืนพ่อมองเห็นไหมล่ะ
อืมพ่อก็มองไม่เห็นแล้ว
มันแดดก็เป็นกลางคืนไงสงเงินก็มองไม่เห็น
อืม
ถ้าไปกลางวันน่ะสงเงินจะเห็นไง
อืม แล้วถุงเงินจะไปนั่งสมาธิกับปู่ดำตอนไหนวันไหนลูก
ที่ผม ไม่ไม่พรุ่งนี้ ผมจะไปแป๊บเดียวผมก็มาผมมารีบมาหาแม่
อืม ไปแป๊บเดียวมาจะได้นั่งสมาธิเลยลูก
จะมาหา ก็นั่งชั่วโมงสองชั่วโมง
อืม
ไม่ได้นั่งเยอะนี่
อืม
ดูเหมือนปู่ดำ นี่ปู่ดำว่าอย่างนี้นะเขานะ
อืม
เอาทองมาให้ไม่เฮียงสักอันก่อน คาบลูกแก้วมา
อืม
ไปคาบลูกแก้วมาให้ไม่เฮียงลูกหนึ่ง
อืม
ปู่ดำก็ เฮียงบอกปู่ดำ ได้อะไรคะ ได้ลูกแก้วมาให้ไง เขาบอกไม่เฮียงไม่เฮียงก็รีบเอาบอก
อืมอืม
ก็มีแก้วใบหนึ่งนะเขานะ
อืม
มีแก้วใบหนึ่ง แล้วก็แก้วใบนั้นนะ มันก็มีลูกแก้วนะกลมๆใช่ไหม
อืม
แกก็คาบลูกแก้วนะมาใส่กับ กับแก้วใบนั้นนะ
อืม
นี่เฮียงก็บอก อ้าว ไอ้เฮียงทำไมใส่อย่างนั้นหรอพ่อ
อืม
แล้ว พ่อทำไมมัน มันลูกแก้วกลมๆแล้วมาใส่แก้วหรอพ่อ ว่ามันเป็นอะไร
ไม่รู้สิลูก
ลูกแก้วอันหนึ่ง ลูกแก้วลูกหนึ่งไปใส่แก้ว
อืม
ลูกแก้วลูกหนึ่งไปใส่แก้วพ่อ
อืม
เป็นอะไร
เป็นเก้าหนึ่ง เป็นหนึ่งเก้า
เออ เก้าหนึ่ง
อืม
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์นะ
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
แก้วมันก็เป็นศูนย์นะพ่อนะ
อืมลูกแก้วมันก็กลมมันก็ศูนย์อยู่แล้วลูก
ใช่แก้วหนึ่งใช่ไหม
อืม เก้าหนึ่ง
แล้วก็ แก้วพญานาคก็เป็นเก้านะ
อืม
งง รู้จัก
มันเป็นอะไรเหรอลูก
มันเป็น กลมๆ ปู่ทำเอามาให้แม่เฮียง
อืม
คาบมาก็วางให้แม่เฮียงใส่แก้วไว้
อืม
ของเงินทำไมไม่ให้ของเงินด้วย ให้แต่แม่เฮียงนั้นแหละ เอ้า กูก็ให้แม่มึงแม่มึงก็ให้ลูก ลูกอะไรนั่งหนาของเงิน
อืม
ปู่ว่านะพ่อนะ
อืม
ป้ามนก็คิดถึงถุงเงิน ไม่ถูกหวยก็ได้ยินเสียงหลานจ้อยๆก็มีแรงทำงาน
อืม
คิดถึงถุงเงินป้าพรก็ชอบใจ ถุงเงินไม่ออก ป้าพรหมดตั้งเยอะหัวเราะชอบใจ ซื้อน่ะ
อืม
ไม่ซื้อเอาลูกแก้วมาให้แม่เฮียงแม่เฮียงก็เอา
นะ
ใส่แก้วลูกแก้วก็ใส่แก้วตั้งไว้
อืม
แม่เฮียงก็หยิบเอา
อืมปู่ดำเอาลูกแก้วมาให้แม่เฮียงลูกหนึ่งใช่ไหมลูก
แล้วก็เวียน ครับ
อืมเอามาวางใส่ในแก้วน้ำเลยลูก
เอาไว้ในแก้ว
เอาไว้ในแก้วอืม
แล้วก็มีน้ำนะในแก้วเปล่า
แก้วเปล่าอืมเอาใส่ในแก้วเอาไว้
ครับ คาบออกจากปากอ่ะ ก็คาบมา
อ่า อืม
คาบมาก็เอาแค่ลูกแก้วน่ะใส่แก้วไว้อ่ะ
อืม
คาบไว้ลูกหนึ่งมาให้แม่เฮียงใส่แก้ว
อ๋อ
แม่เฮียงก็เก็บแก้วไปไว้
อืม
มันก็เลยบอกว่าปู่ทำไมเอาลูกเดียวมาให้แม่เฮียง
อืม
ให้แม่เฮียงลูกเดียวเป็นไรของเงิน
อืม
ให้ลูกเดียวนี่แหละ
อืม
ไม่เห็นแบบพ่อตอนนั้นอ่ะ
อืม
แกบอกว่าให้ให้แม่เฮียงลูกนึงมันออกเก้าศูนย์นะพ่อ
อืม
อืมดูแล้วนะ
อืม
อันนี้ก็ใส่แก้วน่ะแก้วหนึ่ง
อืม
นะ
อืม
ไม่ใช่มีคน อะไรนะ
อืม
ศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้าป่ะพ่อ
อืม เป็นศูนย์หนึ่งเก้าป่ะลูก
มีนา ไม่รู้ของเงินบอกมันเคยพ่อปู่ดำก็ให้ไม่เงินลูกหนึ่งแต่มันออก
อ๋อ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่แหละพ่อ
อืม
ลูกนั้นน่ะ
อืม
พอมาให้ไม่เงินลูกหนึ่งน่ะ
อืมใช่
แกเคยมาให้นะ
อืม
มาทราบไม่เฮียง
อืม
ไม่เฮียงบอกว่า พ่อเอาไว้ตรงนั้นเลย เดี๋ยวจะเอาไป
อืม
ดอกค่ะดอกศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่แหละพ่อ
เออเออ
ไม่รู้นะแต่ถุงเงินไม่ไม่ไม่ให้นะ
อืม
ถุงเงินไม่รู้
อ๋อถุงเงินยังไม่ได้ให้
ฮะ
อืมอันนี้เป็นเลขปู่ดำเอามาให้ลูกแก้วมาให้ไม่เฮียง
เป็นลูกแก้วให้ไม่เฮียงถุงเงินไม่รู้
อืม อืม
ถุงเงินไม่รู้
อืม